คราวนี้เราจะมาใช้เครื่องมือตัวถัดมานะครับ ชื่อว่า Input C นะครับ Input C จะเหมาะกับการใช้ตีขอบนะครับ วิธีการตีคือให้ผ่ากึ่งกลางเส้นนะครับเรากดซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ กด Z ซูมให้เห็นชัดๆนะครับ จากนั้นตีผ่ากึ่งกลางเส้นสีเหลืองนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ซ้ายตรงขวาโค้งนะครับ อันนี้ลายเป็นเส้นโค้งแล้วก็คลิกขวาไปนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางเส้นนะครับ ช่วงไหนหักมุมให้คลิกเมาส์ซ้ายนะครับ หักมุมคลิกเมาส์ซ้ายนะครับโค้งก็คลิกเมาส์ขวา นะครับ แบ่งให้ได้กึ่งกลางเส้นนะครับ จบก็เป็นหักมุมเหมือนกันคลิกเมาส์ซ้ายนะครับ จากนั้นจบด้วยการ enter 2 ครั้งนะครับ เราก็จะได้กรอบขึ้นมานะครับ ซูมออกคลิก Z นะครับ ต้องการปรับสีก็สามารถคลิกลูกศรสีดำแล้วก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ก็จะเห็นชัดมากขึ้น ถ้าต้องการปรับขนาดความหนาของขอบให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วมาที่หัวข้อ Input C นะครับ ปรับขนาด ความหนาตรงนี้นะครับ สามารถใช้พิมพ์ได้แล้วก็กด Apply นะครับ กรอบเราก็จะได้ขนาดไซส์ที่เราต้องการ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตี ลายโดยใช้เครื่องมือ Input C นะครับ